ดวงชะตามิใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาทเคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเล่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีเมษหรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมษประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในภาพรวมตลอดระยะเวลาทั้ง สามสิบ วันหลังจากนี้ การโคจรย้ายของตัวดวงดาวในแต่ละช่วงวันค่ะ จะส่งผลให้เจ้าชะตาจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลง ซึ่งสามารถจะฟังคลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปปรับใช้หรือวางแผนในช่วงระยะเวลานี้ได้นะคะ ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีการโคจรย้ายของตัวดวงดาวในการเปลี่ยนแล้วก็ย้ายราศี เริ่มต้นกันในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพิจิก ในวันที่ สาม พฤศจิกายน ดาวศุกร์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกัน ในวันที่ สี่ พฤศจิกายน พระเกตุจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพฤษภ ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ดาวอังคารจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพิจิก ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพิจิก ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีธนู นี่ก็คือการโคจรย้ายของตัวดวงดาวในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชาวราศีเมษหรือลัคนาราศีเมษท่านมีดาวอังคารเป็นดาวประจำราศีค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ดาวอังคารโคจรสถิตอยู่ในราศีตุลค่ะ เป็นภพปัตตนิของเจ้าชะตา ดาวอังคารโคจรสถิตร่วมกับตัวดาวอาทิตย์นะคะ แล้วก็ตัวดาวพุธค่ะ อิทธิพลของตัวดาวทั้งสามดวงนี้นะคะ ก็ส่งกระแสส่งอิทธิพลถึงเรือนชะตาของตัวท่านโดยตรง เพราะอยู่ในลักษณะของการเล็งลัคนาราศีของตัวท่าน ดาวอังคารนะคะ อยู่ในตำแหน่งของความไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่ เป็นช่วงที่เจ้าชะตาอาจจะต้องขอความช่วยเหลือหรือพึ่งพาอาศัยกับคู่ครองคนรัก แต่ดาวอังคารโคจรอยู่ในเรือนของตัวดาวศุกร์ถือว่าเป็นดาวที่เกื้อหนุนสนับสนุนซึ่งกันและกัน มักที่จะมีลาภผลที่จะเกิดขึ้น ถือว่าอังคารไม่ให้ผลเสียอะไรกับดวงชะตาของตัวท่านมากเกินไปนะคะ เรามาเริ่มต้นกันในวันที่ หนึ่ง วันที่ สอง วันที่ สาม พฤศจิกายน ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาจะมีเกณฑ์ของการเดินทางการเข้าสังคมนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ได้ลาภผลนะที่จะเกิดขึ้นจากบริวารลูกน้อง หรือคนที่อ่อนวัยกว่า บางท่านก็อาจจะมีโชคลาภจากความฝัน ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพิจิก เป็นภพมรณะของเจ้าชะตา ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นสหัชชะ และเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นอริค่ะ เมื่อโคจรเข้ามาอยู่ในราศีพิจิก จะให้อิทธิพลของความเป็นดาวอริก่อน อริหมายถึงอุปสรรคปัญหาศัตรูคู่แข่งขัน โรคภัยไข้เจ็บ ในช่วงระยะเวลานี้ก็ไม่สามารถทำอะไรกับเรือนชะตาของตัวท่านได้ เรียกว่าดาวเสียโคจรไปอยู่ในเรือนที่เสียกลับกลายเป็นการให้ผลดี บางท่านก็อาจจะได้รับข่าวคราวของเพื่อนที่อยู่แดนไกล หรือมีเกณฑ์ของการเดินทางนะไปกับครอบครัวหรือพี่น้องของเจ้าชะตา เพราะอิทธิพลของตัวดาวพุธก็ยังเป็นดาวสหัชชะค่ะ ก็หมายถึงวงสังคมพี่น้องนะคะหรือเพื่อนสนิท นะในช่วงระยะเวลานี้ เพียงแต่ดาวพุธนะคะอยู่ในตำแหน่งของตัวดาวเสริฐก็คือโคจรเข้าไปอยู่ในราศีพิจิกเพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆ นั่นก็คือในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งถึงยี่สิบสามพฤศจิกายนค่ะ ในวันที่สามพฤศจิกายน ดาวศุกร์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกัน เป็นภพอริของเจ้าชะตา ดาวศุกร์เป็นดาวการเงิน และเป็นดาวคู่ครองคนรัก ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวัง เหตุแห่งการเสียทรัพย์ การใช้จ่ายเงิน หรือการประกอบธุรกิจลงทุน อาจจะไม่ก่อให้เกิดผลกำไรสักเท่าไหร่นะคะ บางท่านที่ประกอบธุรกิจในแนวของหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาก็ต้องระมัดระวัง อาจจะถูกโกงถูกหลอกถูกหักหลังจากคนใกล้ชิด หรือจากผู้ร่วมหุ้นลงทุน อิทธิพลของตัวดาวศุกร์ส่งกระแสในลักษณะของการเล็งกับตัวพระราหูทำให้ดาวคู่นี้ก็เรียกว่าอยู่ในมุมที่เล็งกันจะให้ผลของการเปลี่ยนแปลง บางท่านในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะมีเกณฑ์ของการเสียเปรียบนะคะ การทำธุรกิจการร่วมหุ้นลงทุน บางท่านในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังนะคะ อาจจะมีผลเสียมากกว่าผลดี ใครประกอบธุรกิจในช่วงระยะเวลาหลังจากนี้ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังค่ะ อาจจะเป็นช่วงที่เจ้าชะตาจะต้องเขาเรียกว่า คิดไต่ตรองนะคะ เรื่องราวต่างๆในการค้าขายหรือการลงทุน ถ้าประกอบธุรกิจอะไรไปในช่วงระยะเวลานี้บางครั้งเราอาจจะหูเบาเชื่อคนง่าย คิดว่าทำไปแล้วมันจะก่อให้เกิดลาภผล แต่ความเป็นจริงอาจจะตรงกันข้าม เราอาจจะถูกหลอกถูกโกง หรือถูกหักหลังจากคนใกล้ชิดค่ะ ดาวศุกร์จะใช้ระยะเวลาในการสถิตอยู่ในราศีกันตั้งแต่วันที่สามถึงสามสิบพฤศจิกายน เพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะคะ ในวันที่สี่ วันที่ห้าพฤศจิกายน ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์โชคลาภลาภผลมีเกิดขึ้นกับเจ้าชะตา บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากคนในครอบครัว บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกล อาจจะไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ที่อยู่ต่างถิ่นต่างที่ ซึ่งอาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บ หรืออาจจะเป็นการเยี่ยมเยียนนะถามไถ่สารทุกข์สุขดิบในช่วงระยะเวลานี้ ในวันที่ สี่ พฤศจิกายน พระเกศจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพฤษภเป็นภพการเงินของเจ้าชะตา พระเกศจะโคจรร่วมกับตัวดาวมฤตยู ถือว่าดาวสองดวงนี้จะเข้ามามีอิทธิพลในมุมของตัวการเงิน บางท่านในช่วงระยะเวลานี้อาจจะประสบปัญหาในเรื่องราวของตัวการเงิน หาเงินไม่ทัน หมุนเงินไม่ทัน อาจจะต้องเข้าไปพึ่งพาอาศัยแหล่งการเงิน มีทั้งที่เป็นสถาบันการเงิน หรืออาจจะเป็นการเงินจากสิ่งต่างๆ แต่ก็ต้องระมัดระวัง หรือบางท่านในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะมีเกณฑ์ของการไปบนบานศาลกล่าวขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือความเชื่อที่ท่านมีเข้ามาช่วยเหลือหรือดลบันดาลเนาะให้ในเรื่องราวเกี่ยวข้องกับอุปสรรคในมุมของตัวการเงินให้มันคลี่คลายลงไปนะคะในช่วงระยะเวลานี้เพราะพระเกศกับดาวมฤตยูเนี่ยเขาอยู่ร่วมกันมันเป็นคู่ที่ให้ผลในเรื่องราวของความเอ่อเขาเรียกว่าฝักใฝ่ในเรื่องราวเกี่ยวข้องกับพวกไสยศาสตร์เวทมนต์ และพระเกศเองก็ยังทำมุมโยกถึงตัวพระราหูยิ่งทำให้พระราหูมีฤทธิ์มีกำลังหลายๆท่านก็อาจจะไปเสาะแสวงหาครูบาอาจารย์หรืออะไรที่จะเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนในดวงชะตาของตัวท่านแต่ก็บอกว่าอันนี้ก็เป็นความเชื่อแล้วแต่บุคคลนะคะช่วงระยะเวลานี้เมื่อดาวโคจรเข้ามาทำมุมสัมพันธ์ก็อาจจะมีสถานการณ์สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้แต่ว่าอยากให้เจ้าชะตาระมัดระวังหรือดำเนินชีวิตด้วยความมีสติค่อยๆคิดแก้ไขปัญหาเดี๋ยวเราจะมีหนทางหรือวิธีวิธีหรือทางออกนะที่มันจะเกิดขึ้น ในวันที่ หก วันที่ เจ็ด นะคะ พฤศจิกายน ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังในมุมของการทำงานนะคะ หรือบางท่านก็อาจจะมีในเรื่องราวของตัวปากเสียงเหตุทะเลาะเบาะแว้งระหว่างท่านกับผู้ใหญ่นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องราวของการทำงานก็ได้นะ อาจจะมีข้อตกถกเถียงข้อโต้แย้งนะคะที่จะเกิดขึ้นบางครั้งมันก็เลยกลายเรื่องจากเรื่องเล็กๆก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ในช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องราวของคำพูดการสื่อสารการเจรจาของตัวเราด้วย ในวันที่ แปด วันที่ เก้า วันที่ สิบ พฤศจิกายน ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังเหตุแห่งการเสียทรัพย์นะคะที่อาจจะหมดไปการใช้จ่ายเงินการประกอบธุรกิจการลงทุนนะคะหรือการจับจ่ายใช้สอยในช่วงของสามวันนี้อาจจะมีอุปสรรคในมุมของตัวการเงินที่เพิ่มมากขึ้น ในมุมของตัวการงานหรือการลงทุนในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะให้ทิศทางกระแสที่ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่แต่ในช่วงของวันที่ สิบ บางท่านก็อาจจะมีโชคในมุมของตัวการเงินที่จะคืนกลับมา ในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง พฤศจิกายน ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์ด้านดีของเจ้าชะตาก็จะเป็นในมุมของคู่ครองคนรักหุ้นส่วนนะคะหรือผู้ใหญ่นะคะที่จะเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนใครมีอุปสรรคปัญหาในช่วงระยะเวลานี้ก็มักที่จะมีผู้ใหญ่ค่ะหรือคนร่วมงานกับเรานะคะที่จะเข้ามาเขาเรียกว่าช่วยแก้สถานการณ์ปัญหาสิ่งต่างๆตลอดจนบริวารในช่วงระยะเวลานี้ก็พอที่จะช่วยเหลือเรานะคะ บริวารช่วยเหลือผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนอีกก็เลยทำให้เจ้าชะตาเองก็สามารถที่จะแก้ปัญหาสิ่งต่างๆหรือแก้ไขสถานการณ์ไปได้ ในวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า พฤศจิกายนในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังนะคะการสื่อสารการเจรจาการเดินทางการเข้าสังคมโดยเฉพาะนะการพูดคุยกับผู้ใหญ่นะโดยเฉพาะในมุมของตัวการเงินหรือในวงของสังคมนะคะอาจจะมีเรื่องราวของความกระทบกระทั่งกันวาจาของท่านในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะก่อให้เกิดศัตรูส่งผลเสียเป็นช่วงที่เราจะต้องระมัดระวังในมุมของตัวคำพูดหรือการสื่อสารการเจรจาหรือการพิมพ์ข้อความอะไรต่างๆในช่วงระยะเวลานี้ต้องระมัดระวังอาจจะมีเรื่องราวของความผิดใจระหว่างท่านกับผู้ใหญ่คนในครอบครัว ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ดาวอังคารจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพิจิกค่ะเป็นภพมรณะของเจ้าชะตาดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งของความเป็นเกษตรและเทวีโชคในเรือนของตัวดาวอังคารเองดาวอังคารมีอิทธิพลกับเรือนชะตาของตัวท่านเพราะเป็นดาวประจำตัวและเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นมรณะเมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนของความเป็นมรณะอังคารก็จะกลับกลายเป็นการให้ผลดี ในช่วงระยะเวลานี้ใครที่มีอุปสรรคปัญหาใครที่มีเรื่องราวของความเดือดร้อนความวุ่นวายต่างๆนะก็พอที่จะทุเลาเบาบางลงไป ในเรือนของความเป็นมรณะบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลค่ะอาจจะไปทำงานต่างถิ่นต่างที่หรือบางท่านในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะมีคำสั่งของการโยกย้ายความเป็นมรณะมันไม่ได้หมายถึงการพลัดพรากหรือการตายจากอย่างเดียวนะคะมันหมายถึงการ ไปจากที่หนึ่งก็ได้นะคะการเลิกจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งหรือการเริ่มต้นทำอะไรอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะเพราะอยู่ในตำแหน่งของความเป็นเกษตรอย่างน้อยมันก็ให้ผลนะคะกับเรือนชะตาของตัวเรา บางท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะก็อาจจะมีสถานการณ์รู้สึกว่าเราอาจจะเบื่อสังคมเบื่อการงานอยากจะไปพักผ่อนอยากจะไปผ่อนคลายนะมันก็อาจจะมีเกิดขึ้นได้เป็นช่วงที่เจ้าชะตาอาจจะเขาเรียกว่าออกเดินทางบ่อยหรือบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ของการเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะอาจจะทำงานอยู่บ้านนะคะไม่ชอบการเข้าสังคมไม่ชอบสุงสิงกับใคร ซึ่งดาวอังคารเองโคจรร่วมกับตัวดาวพุธนะเป็นคู่แห่งความกล้าได้กล้าเสียคู่แห่งความมั่นใจแต่มันอยู่ในภพของความเป็นมรณะบางครั้งมันทำให้เราไม่ชอบที่จะไปเป็นนักพูดนักเจรจาชอบที่จะทำงานเบื้องหลังชอบอยู่เงียบๆนะคะในช่วงระยะเวลานี้จะมีเกิดขึ้นจะเป็นคนที่พูดน้อยนะคะแทบที่จะไม่พูดเลยแต่มันก็กลับกลายเป็นผลดีคือถ้าช่วงนี้เราพูดอะไรมากเกินไปดาวพุธซึ่งเป็นดาวคู่เจรจาเป็นดาวแห่งการสื่อสารเนี่ยมันอยู่ในเรื่องของความเป็นมรณะมันอาจจะกลายเป็นผลเสียคือพูดดียังไงคนฟังก็จะตีความหมายเป็นในด้านที่ไม่ดีการเก็บตัวในช่วงระยะเวลานี้อาจจะให้ผลดีกับชาวราศีเมษและลัคนาราศีเมษได้มากกว่า ซึ่งดาวอังคารจะใช้ระยะเวลาในการสถิตอยู่ในราศีพิจิกนะคะตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนถึง ยี่สิบหก ธันวาคม ในวันที่ สิบหก สิบเจ็ด พฤศจิกายน ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เจ้าชะตาเองก็จะมีเกณฑ์ได้ลาภผลนะคะ จากการเดินทาง การติดต่อ การสื่อสาร หรือการเจรจา นะ อาจจะมีโชคลาภในมุมของตัวการงาน มีผู้ใหญ่คนผิวขาวช่วยเหลือสนับสนุนในดวงชะตาของตัวท่าน ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพิจิกค่ะ เป็นภพมรณะของเจ้าชะตา ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นปุตตะ เมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนของตัวดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรู อาทิตย์จะมาเป็นตัวจุดชนวนทำให้เกิดสถานการณ์ในช่วงระยะเวลานี้ แต่สถานการณ์สิ่งต่างๆ มันจะเกิดจากหนึ่งบริวารของตัวเรายวดยานพาหนะ คนที่อ่อนวัยกว่าในช่วงระยะเวลานี้ อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เจ้าชะตามีเรื่องราวของความวุ่นวายและความเดือดร้อนบางท่านนะคะในช่วงระยะเวลานี้ที่มีเกณฑ์ของการเดินทางไกล ถ้าไปกับบริวารลูกน้องนะ หรือขับรถยวดยานพาหนะของตัวเองไปในช่วงระยะเวลานี้ก็เพิ่มความระมัดระวังควรตรวจสอบยวดยานพาหนะก่อนการเดินทางทุกๆครั้งเพื่อลดความเสียหายนะ แล้วก็เรียกว่าขับรถด้วยความมีสติไม่ประมาทไม่ใจร้อนไม่วู่วามนะคะ อะไรที่มันสถานการณ์อะไรที่มันเกิดขึ้นระหว่างการเดินทางถ้าเราควบคุมตัวเองได้ควบคุมสติได้และปล่อยผ่านมาได้ มันก็จะลดความสูญเสียหรือความเสียหายสิ่งต่างๆที่มันจะเกิดขึ้น แล้วก็ดาวอาทิตย์ก็โคจรร่วมกับตัวดาวพุธการไปในสถานที่อะไรที่มีเขาเรียกว่าเพื่อนฝูงนะชักชวนนะบางทีพี่น้องอ่ะชักชวนให้เราไปขับรถไปนู่นไปนี่อย่างเงี้ยให้เราเพิ่มความระมัดระวังเพราะในช่วงระยะเวลานี้เขาเรียกว่าพี่น้องวงสังคมเพื่อนก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เราเกิดอุปสรรคปัญหาได้เมื่อดาวแต่ละดวงเขาทำมุมสัมพันธ์โดยเฉพาะสามดวงนี้เขาอยู่ร่วมกันเขาจะให้ผลของการเปลี่ยนแปลง ซึ่งตัวดาวอาทิตย์นะคะจะใช้ระยะเวลาในการสถิตอยู่ในราศีพิจิกตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนถึง สิบหก ธันวาคมค่ะ ในวันที่ สิบแปด สิบเก้า พฤศจิกายน ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์การงานของเจ้าชะตาก็อยู่ในจังหวะทิศทางในด้านดีค่ะ การงานนะโดยเฉพาะใครที่ทำงานในเรื่องราวของการสื่อสารทำงานกับคนต่างชาติทำงานกับผู้ใหญ่มักที่จะมีลาภผลดี ในวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังเหตุปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะเรื่องราวของประเด็นข้อถกเถียงระหว่างท่าน ผู้ใหญ่คนในครอบครัวและผู้ใหญ่ในที่ทำงาน โดยเฉพาะคนผิวดำแดงเนี่ยนะคะ จะเป็นศัตรูนะคะ จะทำให้เราเกิดความเดือดร้อนความเสียหาย บางท่านก็อาจจะถูกผู้ใหญ่จ้องจับผิดคาดโทษนะคะ เป็นที่เพ่งเล็งในช่วงระยะเวลานี้ ในวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์โชคลาภลาภผลจะมีเกิดขึ้นกับเจ้าชะตา ใครอยากจะลองเสี่ยงโชคก็อาจจะให้นะคะ เขาเรียกว่าเสี่ยงโชคไปกับคนผิวขาวก็ได้นะคะ ให้เป็นคนหยิบเลือกรางวัล หรือจะเสี่ยงโชคกับตัวเลขที่เราไม่ชอบก็ได้ ก็อาจที่จะมีโชคโอกาสนะที่จะเกิดขึ้น โดยเฉพาะในช่วงของวันที่ ยี่สิบสอง เจ้าชะตามักจะมีลาภผลในมุมของตัวการเงิน แต่ได้เงินมาก็ยังเก็บไม่อยู่นะคะ เป็นลักษณะของเงินที่ผ่านมือ ในวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์โชคลาภลาภผลมีเกิดขึ้นกับเจ้าชะตา แต่จะมาในลักษณะของทุกขลาภค่ะ คือได้ลาภจากความสูญเสีย ได้ลาภจากความเสียหาย หรือมีเรื่องราวปัญหาขัดแย้งกับผู้ใหญ่ก่อน แล้วมีลาภผลนะที่จะเกิดขึ้น โดยเฉพาะลาภผลที่เกิดขึ้นจากคนผิวดำแดงนะคะ จะมีเกิดขึ้นด้วย ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีธนู เป็นภพสุภะของเจ้าชะตา ดาวพุธอยู่ในตำแหน่งของตัวดาวหม่น ก็คือดาวที่โคจรไม่สม่ำเสมอ จะโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีธนูเพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆ หลังจากนั้นดาวพุธจะถอยหลังกลับเข้าสู่ในราศีพิจิกอีกครั้งหนึ่ง แล้วเมื่อดาวพุธโคจรอยู่ในราศีธนูในเรือนของความเป็นภพสุภะเป็นเรือนของตัวดาวพฤหัสถือว่าเป็นดาวที่เกื้อหนุนกันทำให้เจ้าชะตาเองก็จะมีโอกาสได้เจอผู้ใหญ่นะคนดีนะคะหรือการทำงานร่วมกับผู้ใหญ่การติดต่อการสื่อสารการเจรจาในช่วงระยะเวลานี้มักจะมีลาภผลดีส่งผลดีกับเจ้าชะตา อุปสรรคปัญหาเรื่องราวของความเดือดร้อนความเสียหายก็พอที่จะทุเลาเบาบางลงไป แต่ตำแหน่งที่ดาวพุธสถิตอยู่ตอนนี้มันเป็นดาวหม่นก็คือยังเดินไม่เต็มกำลังสักเท่าไหร่นะคะ ในช่วงระยะเวลาที่ดาวพุธโคจรเข้ามาจะทำอะไรจะติดต่อจะสื่อสารอะไรในช่วงระยะเวลานี้ก็เร่งๆทำนะคะให้มันจบๆในช่วงของระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนถึงวันที่ หก ธันวาคม เพราะหลังจากนั้นดาวพุธจะถอยหลังนะกลับเข้าสู่ในราศีพิจิกเป็นอริกับเจ้าชะตาอีกครั้งหนึ่ง ในวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์โชคลาภลาภผลจะมีเกิดขึ้นกับเจ้าชะตาโดยเฉพาะลาภผลในมุมของตัวการเงินจะมีเกิดขึ้น เจ้าชะตาบางท่านก็อาจจะมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนในมุมของตัวการเงิน คู่ครองคนรักถึงจะแม้ถึงแม้ว่าจะมีปัญหามีความขัดแย้งกัน แต่ก็ช่วยเหลือเรานะคะ อาจจะช่วยเหลือแบบไม่เต็มที่สักเท่าไหร่ แต่ก็ยังพออุปถัมภ์ค้ำจุนในเรื่องราวของตัวการเงินกับเจ้าชะตา ในวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ พฤศจิกายน ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์โชคลาภลาภผลจะมีเกิดขึ้นกับเจ้าชะตา โดยเฉพาะลาภผลจากการเดินทางการเข้าสังคม นะ การติดต่อการสื่อสารการเจรจามีโอกาสได้เจอมิตรสหายที่ดีนะ หรือคนต่างเพศที่จะเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องราวเกี่ยวข้องกับการงานก็ได้หรือในมุมของตัวการเงินค่ะ ซึ่งการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมของชาวราศีเมษและลัคนาราศีเมษประจำเดือนพฤศจิกายน ซึ่งบางครั้งก็อาจจะตรงกับดวงชะตาของบางท่าน และบางครั้งก็อาจที่จะไม่ตรงกับดวงชะตาของอีกหลายๆท่าน จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ